เอาละสวัสดีคุณได้รับนี่มาผมเนาะกับเวอร์ติ้งมาเทนมาดูในเกมมาครับเลยนะครับกับซีรีส์ hardcore นะครับ
นี่เราอยู่ไหนครับคุณมด
เอ่อจริงๆผมตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าโคตรยากสุดขั้วนะครับ
อือฮึ
ฮะวันนี้
ได้ด่วนคนไหมครับ
เอ่อสำหรับวันนี้นะผมกับคุณเกียวนะคิดว่าเราจะมาหาเพชรกันดีกว่านะครับ
คุณมดครับเอ่อโต๊ะคราฟหายครับ
อ๋อไม่ใช่หาเพชรอะเพราะเราจะมาลงเหมืองเฉยๆนะครับ
เออโต๊ะโต๊ะคราฟหายครับคุณมด
นี่ไงครับโต๊ะคราฟเนี่ยอยู่ข้างล่างเตาเผา
ทำไมมันอยู่บนเตาเผาเลยอะครับ
เอ่อต้องโทษเกมนะอย่าโทษผม
อืมงั้นกูด่าว่าเกมกระจอกครับ
อย่าเลยเกมครับเกมดีไม่ใช่ ไม่หรอกบางครั้งมันก็จอกเหมือนกันแหละโอเคนะครับผม เอ่อเตรียม pickaxe ด้วยนะครับ
แป๊บนึงคุณมด
ว้าวโยนไม้ไปทำไม
เฮ้ยโต๊ะเอามาเร็วห้าอันขี้เกียจเยอะไหม
อยู่ไหนนี่อยู่ใน
ขี้เกียจเยอะ
ฮะเดี๋ยวผมจะครับ
นี่นี่ไม้ที่กูหามาใช่ไหมเนี่ย
เออเดี๋ยว
เอ่อ วันนี้ผมจะไปหาไม้แล้วกันนะครับส่วนเนื้อนี่ผมจะเผา
วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มเร่กัน ซึ่งผมพูดกี่รอบแล้ววะเนี่ย
อืม
เอาละเดี๋ยวผมจะเตรียมไปแค่เอ่อพี่เอ็กก็แล้วกันนะเพราะมันอันตราย
งั้นคุณไปหาพวกหินพวกเรนะผมจะไปขุดไม้
เฮ้ยเราต้องลงเหมืองด้วยกัน
ไปกันด้วย
นี่ไงทุกคนไอ้คุณเจ้าครับวันนี้เราจะไปหา
ไม่อยากพูด
หาแร่นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมาหาแร่กับผมครับไป
เราไปครับพี่เอ็กซ์นะครับ
มามี pickaxe อยู่แล้วครับอยู่ที่ผมสองอันมามามาเอา
อ่าคุณเอาไว้สำรองอะไรครับ
นี่นี่นี่ไม่ไม่ผมมีเนี่ยเออเอาไว้ไป
เป็นที่อะไร
แล้วก็คุณ
อันเดียวแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณครับท็อตไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผม
เพราะกูขโมยของใครไม่รู้มาสี่อัน
ของผมไง เอามาเลยตั้งหกสิบสี่อันเอามาทั้งเม็ดนั่นแหละ
ดูดิสี่อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขโมย
เดี๋ยวเอา
หกสิบแปดอันสวยครับ
แล้วเดี๋ยวแบ่งนี่กันเอาคนละหกอัน
เราจะพออะไรเนื้อ
เออนี่นี่
ขโมย
เออนั่นแหละเอาไปเอาไปแค่นั้นพออย่าเอาอย่างอื่นไป
แป๊บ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 
แล้วเดี๋ยวจะเผาอาหารทิ้งเอาไว้
อุ้ย บ้าบาบักกอก
ไอ้ที่เป็นสีน้ำตาลนี่คือ smoker เอาไว้เผาอาหารนั่นส่วนนั้นมันจะเผาอาหารเร็ว
โอเค
โอเคครับ นี่เลย โอเค
อืมกี่อัน
ฮะ
มีพริกแอกี่อัน
นี่ตอนนี้มีอยู่สองอันเอาไปแค่นี้พอ
มีอยู่สองอ่ะ
เออ เอาไปแค่นี้เท่านี้พอ เออเอาเอามาทำไมอ่ะ
คุณว่าคนแต่เดียว
อ๋อ ได้ได้เห็น
เรายุครับไม่ได้
เดี๋ยวหยิบดินไปด้วยเป็นบล็อกต่อตัว
ได้ได้
เอาไม่ต้องหยิบไปก็ได้เพราะเดี๋ยวเรา
ตอนนี้มีพี่สำรองอยู่สองอันใจอยู่อันหนึ่ง หนึ่ง ขวานกำลังที่พังหนึ่ง ขวานในกลางมาวันนี้
ไอ้อะไร เอาไปแต่ดาบกับ pickaxe ก็พอ
โอเค
เอาไปแต่ดาบกับ pickaxe ก็พอ
มีขวานบางๆอยู่อัน เออมาเก็บไว้ในรังแล้วกัน
ฮะจริงๆในระหว่างที่ผมปักท็อตนะผมเจอเหมืองอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไป ลงเหมืองกันตรงนั้นนะครับ ทอดทอดยิบทอดไปยัง
หกสิบแปดอัน อันนี้ดับมาได้ในอันนั้น
ดับดับของผมดับของผม
เอา
อืมไม่ไม่นี่อยู่อยู่ที่ตัวแล้วอยู่ที่ตัวแล้วไป
นี่ทำรอง
ไอเดี๋ยวคุณเกียวเขาจะบ้องผมนะเพราะว่าผมมีแค่ดาบโอเค
ดาบไม้
ใช่
ดาบไม้ไม่มี
ใช่พังเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะเอาไปเผาเป็นไอ้นั่นได้เถอะ
ลามะมึงตาย
เอ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน
มึงเลิกมีโล
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไป อย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่ดูไม่น่า
โอ้ไม่โดนยิงว่ะเฮ้ยโชคดีโอเคไป
ตีหัวโก้ <laughs> มาตีหัวโก้
เฮ้ยเก็บไว้
รู้จักไหมนี่ไม้อะไรอ่ะ
ข้องมันข้องที่มันไอ้นั่นได้มันดีถึงแม้ว่าเราจะซื้อไม่ได้หรอกนะฮะ
รู้จักไหมนี่ไม้อะไรอ่ะไม้ตีหัวโก้
เฮ้ยอย่าไปฆ่ามัน
<laughs> ไม้ตีหัวโก้
แล่เหล็กไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปขุดอย่างอื่นพลาง
ไอรอนออฟ มาแล้วเจอหินเลยนะครับ
ฮะ
เลือดลด
นี่ แล้ว
เฮ้ยข้อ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 
เฮ้ยได้ได้ยินเสียงไอ้นั่นวะ
แมงมุม
แมงมุมระวังระวัง โอ้ยเล็กหัวตีนอื้อ ดูมัน
คือ
มันเจเนเรตแบบกวนตีนเนี่ยพอขุดที่ขุดบล็อกบนนี่นี่มันมีว่างใต้แล้ว
อันนี้คือกราเวลมั้ง
ไอ้ปักทอดตรงที่ขุดแล้วด้วยนะครับ
ครับครับ ที่ในตัวห้าสิบแปดก้อน
ในเอาทอดมาสักนิดหนึ่งที่แบกมาให้นิดหนึ่งก็พอ
ยี่สิบสามอันลงมา
ไหนอยู่นะ โอเคหยิบมา
เลือดเซฟ เลือดเซฟสาม
หยิบมาหยิบสามเลย
นี่ทางขึ้นรัวทางขึ้น
ก็นะครับเมื่อกี้เกิดปัญหานิดหน่อยนะ
เกิดปัญหาได้ขัดข้องนะครับพอดีว่าม็อบโทรศัพท์ใส่ความจำเต็มนะครับเพราะความสะเพร่าของมันเอง
เออ ครับผม ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วก็ผมได้นั่งพูดคนเดียวไปพักรำนะครับ
ใช่ครับเขาพูด เชี่ยแล้วนั่นน่ะ โอเคครับ เดี๋ยวรอคุณเกียวเข้ามาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะขุดไอ้นี่รอนะครับผม เอาจริงๆนะคลิปที่แล้วอะตอนนี้ที่กำลังอัดอยู่นะคลิปที่แล้วยังไม่ได้ตัดเลย
อี พีหนึ่งยังไม่ได้ตัด อี พี สองเลยครับ
นะเห็นชื่อคุณเกียวไหมครับนั่นน่ะเดี๋ยวผมซูมให้นะ โอเคครับโหชื่อชื่อมาก่อน
ชื่อมาก่อนตัวอีกครับ
<laughs> ชื่อมาพักรามแล้วนะครับโอ้มันถึงจะขึ้นว่าจอยเน็ต
ดีเลยครับผมได้ของไม่ฟัง ของไม่หายด้วย
ใช่ไงเพราะว่าไอ้เนี่ยไง ก็ใส่ตรงนั้น
อีกอะหัวกูไอ้กาเวล
เออคุดคุดหวังวังด้วยเพราะว่ามันอยู่ติดกับทะเล
จะต้องรับ
ว่า เก็ตฝาผ้าปิดได้ไหมเนี่ย
อย่าพิจารณาไปสมจริง มันสกรรมเลยว่าพากับผม
ไม่นี่มันไม่ใช่สมจริงไง <laughs>
ไปขุดเล็กแค่มับลืมไปก่อน
ไม่ต้องพูดแล้ว
อะไรดินดินด้วย
แกนิด
ทำอะไรได้
เอาตกแต่งเดี๋ยวเอาทำถังเดิน
คือ สกิไอ้สกิลตันอยู่บน เราไปสู้กับสกิลตันหน่อยละกัน
ระวังระวังอ๋อเออมึงมีเอ็มโลนี่วะ
นี่กูไม่กลัวเยอะ
แล้วก็ถ้าคลิปนี้ยาวๆไปก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าพูดกันทั้งคลิป
เออผมมาอยู่ยาวครับ เดี๋ยวผมจะมีธุระช่วงเอ่อ ช่วงประมาณสามโมงเย็นมั้ง
ก็นะครับ คือเอาง่ายๆเลยนะคือคลิปจบตอนไหนก็เข้าไปตอนนั้นแหละนะครับ โอเคนะ
ผมไปตอนไหนคลิปจบตอนนั้นไหนครับ
เออใช่ใช่ใช่ แล้วพูดสลับกันทำไมนะ ฮะเดี๋ยวผมจะเดินตามเขาไป
คุณม็อบเหล็กอยู่ปากทางเลยตรงนี้ เนี่ยอยู่ปากทางเข้าเลยพวกเราไม่เห็นเลย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีนะ
มีอะไร
ฟ้าผ่ารัวมากเลยแล้วเครื่องผมโคตรร้อนเลยตอนนี้ ท่านผู้ชม
ผมไปหา creeper แล้วก็กลับบ้าน
เอ้า ขึ้นไปซะแล้ว
skeleton ครับ
คุณมาแล้ว
เออ
เฮ้ยแกะวะ ต้องใจรู้ก็เป็นประวัติศาสตร์ละผมไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้พูดจริงนะครับเนี่ย เฮ้ยแกะดำ ไม่อยากจะเชื่อเลย พูดจริงๆนะครับเนี่ยผมไม่เคยเจอนะ ไม่ใช่พูดถึงแกะดำนะคือ
คุณว่าผมขอเหล็กหน่อย
เอ่อเดี๋ยวเราไปรับนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอพูดไปนึงคือพูดถึงแกะดำนะท่านผู้ชมเคยเจอแกะเอ่อชมพูหรือเปล่าครับเขาบอกว่าแกะชมพูกับแกะเดี๋ยวสิ เขาบอกว่าแกะชมพูกับแกะม่วงนะครับสามารถเจอได้ตามธรรมชาตินะแต่ว่ามันจะเจอยากมากๆเลยซึ่ง
หมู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 
ผมไม่เคยเจอนะฮะ เคยเจอแต่แกะน้ำตาลกับแกะอืม แกะแกะแกะอะไรไม่รู้เออ
ตลาด
แกะสลักนะอย่าโดนไหมล่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ย
เนื้อในกล่องสองชิ้นนะครับผมย่างไป
ถ้าเสียงเขาเบาๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะพอดีนั่งอยู่ห่างกันพอประมาณเลยนะครับผม เดี๋ยวนึงขอของแบบดีๆก่อน โอเคไม่ต้องเก็บแบบดีๆละ ฮะ อาหาร เดี๋ยวขอขึ้นไปเผาอาหารก่อนนะครับส่วนเสียงรถเสียงราก็อย่าไปสนใจแม่งเลยนะครับน่าอุดท่อเล่นจริงๆไอ้พวกนี้เนี่ย นี่ไง ครับผม คุณแก้วคุณแก้ว ข้างบนไอ้ ไอ้นั่นอยู่นะ เอา ข้างบนย่างเนื้ออยู่เออที่กองไฟแคมไฟ ส่วนเดี๋ยวเรามาขุดเหมืองลงไปข้างล่างกัน
มีอะไรให้คุณม็อก
ครับครับเอามาเลย ชุดเกราะใช่ไหมเอามามา เยี่ยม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 จริงๆอย่าเพิ่งคราฟก่อนเลย จริงๆเราต้องคราฟไปนั่นก่อน เปียกเหล็ก แต่ว่าอย่าเพิ่งใช้นะ
ใครขโมยเหล็ก
ตู้
ย่า
เก็บไว้ เก็บเหล็กไว้ เก็บเหล็กไว้
หมดแล้วนะครับที่ผม
เก็บเหล็กเอาไว้ อย่าเพิ่งคราฟชุดเกราะอะไรมากมาย
เราไปหาต่อไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวเราขุดลงไปข้างล่างกัน เอาไอ้นั่นมาด้วย มีโคเปล่า มีถาด ได้ขุดมาบ้างไหมเนี่ย
ผมขุดมานิดหน่อยแล้ว ได้มาตรงนั้นเอาหมดแล้วครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมมาคราฟไอ้นี่ต่อเลยนะ
ผมว่าเตาเผาไม่พอครับครับเตาเผาเพิ่มคุณมัน
ไม่ ไม่ต้อง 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 ยังไม่ต้องการเนาะ
เหรอเตาเผามีสองอันอีกอันนึงหายไปไหนไม่รู้
อันนี้ อันนี้ ไอ ผมเอามาทำสโมเกอร์ เผาอาหารได้เร็ว แต่ว่าเผาอย่างอื่นไม่ได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมต้องการเหล็กอีกก้อนหนึ่ง อย่าเอาเหล็กไป เอาเหล็กไปให้ผม โยนเหล็กมา เร็ว ผมต้องการห้าก้อน
มาทำอะไรครับ
ผมจะเอาทำเตาเผา
แลกกันครับ
โอเคครับ เอา มันเข้าตัวคุณน่ะ
ไม่เข้าครับเข้าเดิม อ้าวโยนมาทำไม
คุณนั่นแหละ มันเข้าตัวคุณ เอามาที่ผม ห้าก้อน ห้าก้อน ขอแค่ห้าก้อน
นะครับ หนึ่งโอเค
โอเค ห้าก้อนแล้ว โอเคครับ แล้วเดี๋ยว
อันนี้ก่อนหนึ่ง แล้วก็ในนี้มีไม้เหลือขอเอาทำฐานเลยกัน
เดี๋ยวเหล็กเก็บไว้ในนี้ เก็บไว้ในกล่องสองอัน แล้วเดี๋ยวผมจะทำการ
ขอเผาไม้ทำเป็นฐานเลยนะสำรองไว้คุณม็อก
ทำ เอ่อ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แล้วเดี๋ยวไหนไม้ขอไม้หน่อย
อ้าวแล้วมาจากไหนเนี่ย
อุ้ย พวกเราไม่ได้นอนกันเลยนี่หว่า เอา ใครพูดโกรธซะละ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ คุณ คุณ คุณลงไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะตามไป ขอเตรียมของก่อน แป๊บนึง
รู้สึกว่ามันแคบไปหน่อยน่าจะขุดสักสองบล็อก
เออ ขุดบล็อกเดียวไปก่อน มันช้า มันช้า เราต้องรีบเล่นหน่อย เพราะว่า โอ้โห คุณไม่ฟังผมเลยนะ อ้าว คุณขุดบล็อกเดียวไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขุดเพิ่ม โอเคไหม
ยังไงมันยังข้างหูเนี่ย
เสียงไงแพนทอม ระวัง อย่าขึ้นไปข้างบนก่อนตอนนี้ เฮ้ย มันไม่เผาไหม้ด้วยเสียดาย เราต้องจัดการกับมันซึ่งยากมากๆ
นี่ไงเรามีลูก
ประเด็นเลยคือโลกก็มันไม่อยู่เพราะมันบินได้ มันโฉบเราด้วย แล้วถ้ามันโฉบจากข้างหลังโล่ก็กันไม่ได้นะครับ
ตัดปีกมันก็
พูดเหมือนง่ายอะ เดี๋ยวผมทำอันนี้แป๊บนึง
อยากเล่นเรือไฟฟ้าผมรู้
คุณจะโกงเหรอครับ
ใช่ครับผมอยากเล่นเรือผมเจออะไรสีขาวๆเนี่ย D I O R
อ๋อ เดไดโอไดโอรอนเป็นหินตกแต่งเหมือนกันนะครับ
เจอขยะหนึ่งดีกว่า
โอเค ผมจะทำเตาเผาอีกอันนึงนะ ซึ่งชื่อว่า Blast Furnace นะ ซึ่งเดี๋ยว How to play นะ เดี๋ยวผมขอทำ Enchant ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะมาทำเกี่ยวกับเตาเผาทั้งสามชนิดที่เป็นเตาเผาใหม่นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังใช้ไม่เป็นนะสำหรับเตาเผาใหม่ในเกม
ครับผม
อ่าครับ มีอะไรครับ
หาเหล็กไม่เจอเลย
ฮะ
ผมอยู่ในดงทรายอะไรไม่รู้ที่ว่ายิ่งขุดมันยิ่งซัดใส่หัว
เอ่อ ขุด ขุดเยอะๆเลยครับ ไม่เป็นไร
นี่
โอเค ผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะตามลงไปเดี๋ยว
เจอดินแล้วอ่ะ
เอ่อ ไม่ต้องพูดก็ได้นะครับ อันนั้น อันนั้นน่าจะรู้นะครับ แม่งไม่จำเป็นเลย โอเคครับ เดี๋ยวผม ผมทำ Blast Furnace มาแล้ว ซึ่งเอาไว้เผาแร่ได้เร็วนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเผาหินธรรมดานะ เพื่อให้กลายเป็นหินเรียบนะ จะได้เอามาตกแต่งกันนะ
ส่วนบ้านหลังที่เรากำลังจะสร้างก็ยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เรามาทำบ้านหลังนี้ก่อน เราต้องทำการหาเตียงอะไรก่อน
นะฮะ เดี๋ยวเรื่องของเตียงนะ ต้องนอนพร้อมกันอีก ซึ่งมันน่ารำคาญนะ
แต่มันก็จะข้ามฝันได้ไงถูกไหมครับ
ใช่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 
ขุดเรื่องสามแล้วเนี่ย ฆ่ามันเติมเลย
เดี๋ยวเวลมันก็หายไปแล้ว <laughs>
แค่นัดเดียวแค่นัดเมื่อกี้โบะเดียวเลิกหายเลย
ตอนนี้ไว้ของมั่วอีกแล้ว ช่างมันเถอะ
ไม่
โอเค ได้มาแล้ว ผมว่าผมน่าจะปลดล็อก achievement แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ขอใช้
ไม่อะไรครับ
achievement อ่า เผาถ่าน <laughs> เสียงหัวเราะแห่งความชั่วร้าย เรื่องนึงกูยังไม่ได้กดยึด ฮะผมคิดว่าพอก่อนดีกว่านะวันนี้เดี๋ยวเรื่องต่างๆเดี๋ยวผมค่อยไปทำนอกรอบนะก็เอาละสำหรับวันนี้จะเป็นแค่ตอนนี้เราเจอกันใหม่หน้าบายครับแล้วเจอกันครับบาย ฮะมีอะไรจะบอกลาไหมครับ
เออ คุณม็อบมันเชี่ยมากเลยครับ เดี๋ยวไป
ฮ่าฮ่าไม่ต้องฟังแล้วนะโอเคครับเจอครับเจอครับ
เดี๋ยวไปติดตามช่องมันครับ